กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้น้องพีชด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะมาเข้าครัวกันกับน้องพีทเนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะมารีวิว ตัวนี้เครื่องครัว ซื้อมาจากเว็บไซต์อยู่เว็บหนึ่งนะคะ วันนี้มีแขกมาหาเราที่บ้านด้วย ดูดิแขกเราเป็นใครมั่ง เป็นใครมั่ง มีพี่อนนา มีพี่อาเล่ มีฝาแฝดพี่อนนาอีก แล้วก็พี่มังกี้ แล้วก็พี่แพนด้านะคะ มานั่งรอเราแล้ว เร็ว เราต้องทำกับข้าวอะไรให้แขกกิน กันดีลูก <laughs> เอาทำอะไรดี จะเริ่มต้นทำอะไรดี เราจะมีไก่ เอาไก่ไปทำอะไรลูก เอาไก่ไปทำอะไร เดี๋ยวแม่จะอบไก่ก่อนก็แล้วกัน อบเป็นตัวเลย เนี่ยค่ะ อบเป็นตัวเลย มา เดี๋ยวเราก็ใส่ผักชี ใส่ผักชีด้วยค่ะ ใส่ผักชี ใส่ผักชีเข้าไป เพื่อให้เพิ่มความหอม ความหอมของไก่นะคะ เพิ่มความหอมของไก่ เดี๋ยวยังใส่อุปกรณ์ไม่ครบเลยค่ะลูก นี่ค่ะ เราจะต้องใส่เครื่องปรุงด้วยนะคะ เพิ่มความอร่อย นะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมี สารพัดเลย อันนี้ก็จะเป็นอัญชันนะคะ ใส่ปุ๊บ น้องพีชเอาเข้าเตาเลยค่ะลูก เอาเข้าเตาเลยค่ะ เดี๋ยว ไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทันแขก วางเลยค่ะ ตั้งไว้สัก1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำต่อ มาทำไข่ดาวก่อนดีกว่า เร็ว ทำไข่ดาวก่อนดีกว่า
น้องพีชลืมปิดแก๊สค่ะเราเปิดแก๊ส
อ้าวเปิดแก๊สก่อนลูก ต้องเปิดแก๊สก่อน
เปิดแก๊สก่อนนะคะ
เปิดแก๊สนั่งเฝ้านะคะ นั่งเฝ้า นั่งเฝ้า นั่งเฝ้านะคะ รอ1ชั่วโมงแล้ว เรามาทำอย่างอื่นต่อ มานี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดปลากันนะคะ ปลาเนี่ยจะทอดยากที่สุด เอาตะหลิวมาใส่ เอาตะหลิวอยู่ไหนคะลูก นี่ค่ะ ปุ๊บ ปลาค่ะลูกไม่ใช่ไข่ <laughs> เดี๋ยวเราทอด เดี๋ยวเราทอดปลาก่อน ทอดปลาก่อน เอาตั้งเลยค่ะ น้องพีชจะทำเอง น้องพีชจะทำเองนะคะ เอาเลยค่ะลูก ทำเอง ค่อยๆทำค่ะลูก เราก็จะมาทำปลานะคะ ปลาทอด ทอดเลย ทอดเลย เปิดแก๊สก่อนค่ะลูก เปิดแก๊สก่อนค่ะ เปิดแก๊สก่อน โอเค ตั้งเลย ตั้งไฟเลยค่ะ ตั้งไฟเลย กลับปลาหน่อย กลับปลานิดนึงค่ะลูก กลับปลานิดนึง โอเคโอเคนั่นแหละค่ะ อุ้ยเอามือไปจับไม่ได้มันร้อนค่ะลูกกระทะมันร้อนมันร้อนนะคะ เสร็จแล้วตักใส่จาน <laughs> ตักใส่จานแม่ครัวมือใหม่ตักใส่จาน เดี๋ยวใส่จานรอแขกนะคะเดี๋ยว อุ้ยอันนี้เดี๋ยวอันนี้ดูก่อนดูดิอุ้ยร้อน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 อ๋อร้อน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  ไก่ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วนะคะใกล้สุกแล้วนะคะปิดเลย ปิดเลยเดี๋ยวรอก่อนนะคะ มา ปลาทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่จานเราใส่จาน เอาไงต่อเอาไงต่อ เอาไงต่อเร็วเรามีอุปกรณ์วัตถุดิบอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> มาใจเย็นๆค่ะแม่ครัวตัวน้อย อันนี้ เราทำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราต้องมีไข่ดาวมีไข่ดาว ปลาเราเอาใส่ไว้ที่เดิมอันนี้ไว้รอลูกค้าก่อนไอรอแขกก่อน <laughs> ทอดไข่เอาไข่ไปทอดไข่ไปทอดค่ะลูกไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ยกไข่ไปวางทอด อู้ ไข่ไปทอดก่อนลูกไข่ไปทอดก่อนเลย
อ่าถือมาลูกถือมาลูก เปิดแก๊สยัง
เปิดแก๊สหรือยังเปิดแก๊ส
อ่า
โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ ทอดไปทอดไป ทอดไปเลยค่ะทอดไปเลยนะคะ ชื่อได้ หนูอย่าเอามือไปจับเพราะว่ามันจะร้อนนะคะกระทะจะร้อนค่ะ ปุ๊บเขย่าเขย่าหน่อยยกใส่จาน ยกใส่จานเลยนะคะ ใส่จานเลยค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ <laughs> ปริ้นแล้ว ได้จานที่สองแล้วเดี๋ยวมาดูกันพีทมาดูก่อนลูกสุกหรือยังสุกหรือยัง
เอาช้อนเอาช้อนไหน
ช้อนมา แล้วเรามาดูก่อน ไก่สุกแล้วไก่สุกแล้วทำไงไก่สุกแล้วทำไมลูก น้องพีทไก่สุกแล้ว เดี๋ยวคุณแม่ยกหม้อก่อนนะคะ แม่ยกหม้อก่อน ไก่สุกแล้วไก่สุกแล้ว เดี๋ยวแม่หาอุปกรณ์ใส่ไก่ก่อนนะคะ ใส่ไก่ก่อน ต่อไปเราทำอะไรกันดีเราทำอะไรกันดี อันนี้จะเป็นไส้กรอกอ่ะน้องพีทเอาไส้กรอกไปทอดก่อน ปิดแก๊สหรือยังปิดแก๊สหรือยังอ่ะเปิดไปเอาไส้กรอกทอดนะคะ ของเราจะเป็นเมนูอาหารเช้านะคะ มา อ่ะ เอาเลยเอาเลย อันนี้จะเป็นมีดค่ะลูกอันนี้จะเป็นมีด <laughs> อุปกรณ์หล่น ค่อยๆคนค่อยๆคนวางตรงนี้วางตรงนี้ค่ะค่อยๆคน ไส้กรอกจะไหม้แล้วเร็วๆเก็บไส้กรอกก่อนลูกเอาไส้กรอกมาใส่จานเดียวกับปลาเลยเร็ว ใส่จานเร็วกันเร็ว
อะไร
มาเร็วเลยค่ะลูก โอ้ยนี่คุณแม่เก็บก่อนนะอุ้ยมันร้อนจังเลยมันร้อนจังเลยมันร้อนจังเลย อ่ะเอาวางไว้ก่อน
เบา
เป่าเป่าเป่า <laughs> เป่า เป่าก่อนนะคะ
ใช้ได้
ใส่จานแล้วหนูเอาไข่ออกมาทำไมคะ ต่อไปเป็นอะไรเป็น หนูจะหั่นพริกใช่ไหมหั่นก่อนเลยผ่าก่อนเลยค่ะลูกผ่าเลย ผ่าเลยผ่าแล้วทำไง วันนี้ทำอะไรขายวันนี้ทำอะไรขาย
ปอกถั่วปอกถั่ว
ปอกก่อน แล้วก็ปอกข้าวโพดปอกข้าวโพดหน่อยค่ะลูก
อุ๊ยน้องพีชลืมล้างกระทะนะเนี่ย น้องพีชไปล้างกระทะก่อนแล้วพาไป
ล้างกระทะก่อนเพราะว่าเราเพิ่งเสร็จจากอันนี้
อืม
เดี๋ยว
เพิ่งซื้อไส้กรอกมา
ผิด เป่าก่อนเป่าก่อน เดี๋ยวน้องพีชนี่ เดี๋ยวคุณแม่เก็บอันนี้ก่อนนะคุณแม่เก็บอันนี้ก่อนนะ มา
อันนี้
เอาเก็บอันนี้ได้ค่ะเอาเลยค่ะ ทำไงต่อทำไงต่อ ทำไงต่อเดี๋ยวต้องมีล้างกระทะบ้างนะลูก หม้อนี่ก็เต็มเลย อันนี้หนูทำอะไรเขาเรียกว่าอะไรลูกเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร เสร็จแล้วอ๋อเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ใช้ได้ก่อน
เสร็จแล้วใส่จาน <laughs> เสร็จแล้วใส่จานเลยเอาเลยมาล้างกระทะก่อนพาคุณแม่มาล้างกระทะก่อนนี่กระทะเปิดก๊อกเปิดก๊อกน้ำ เปิดก๊อกน้ำ เปิดก๊อกน้ำทำไง เอ้ย น้ำออกด้วยนี่ มาล้างกระทะก่อนมาล้างกระทะก่อนเดี๋ยวค่ะลูกล้างกระทะก่อน แล้วก็ ล้าง
คุณแม่ลืมเอาน้ำยาล้างจานอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเอาคุณแม่ดิ มีน้ำยาล้างจาน
น้ำล้างจาน
ล้าง ล้างก่อนค่ะล้าง
แล้วก็เทน้ำทิ้ง
เทน้ำทิ้งกดอีกล้างก่อนล้างกระทะ
ออกไหมลูก
ได้ไหมได้ไหม
ออกไหมลูก
ไม่ออก
ออก
ใส่เข้าไป ปุ๊บ เท
เท
โอเคสะอาดแล้วสะอาดแล้วลูกสะอาดแล้วสะอาดแล้วค่ะ สะอาดแล้วนะคะ
นี่ต้องกดแรงๆลูก
สะอาดแล้วสะอาดแล้วโอเค โอเคนะ
กระทะพร้อมใช้แล้ว
กระทะพร้อมใช้แล้วไปทำอะไรต่อไปทำอะไรก่อน
ไหนนะดูดิทำอะไรได้มั่งตรงนี้มีอะไร
ทำอะไรบ้างมีอะไรมีอะไร
มีผักเยอะแยะเลยมีเชอร์รี่
มีผัก มีเชอร์รี่
นั่นเมลอนหรือเปล่า
มะยม <laughs> มะยม อันนี้ก็จะเป็นอัญชัน
อันนี้วากุย
โอ้เนี่ยว่าไหนดูบรอกโค
อ๋อมอคโคลี่
เอาวากุพี่
ลีหน่อยสิ
มามอคโคลี่มอคโคลี่แล้วอันนี้อะไรคะเนี่ยอันนี้อะไรคะ
อ๋อ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้อะไรบอกคุณแม่เลยอันนี้อะไร
ที่แม่ถืออะไรคะ
แครอท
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 อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
อะไร ข้าวบ้าน
เยี่ยมถูกต้อง อันแล้วนี้อะไรคะนี่อะไรคะ
อันนี้
อะไร
อันนี้เขาเรียกว่าพริก
เพชร
พริกอันนี้มะเขือ
พริกหวานนะลูก
เสีย
มะเขือ
ดูสิมีอะไรนี่พริกหรือเปล่าโอ้กับข้าวเต็มเลย โอ้ย
กับข้าวเต็มเลย
เอามาเลี้ยงแขกได้เลย เริ่มทำอะไรต่อไป
ต่อไปทำอะไรต่อไปทำอะไรคะ
หืม
ต่อไปทำอะไรคะ ต่อไปทำอะไรคะ ไปทอดไข่ดาวอีกแล้วโอ้ยเลี้ยงแขกด้วยไข่ดาวเหรอลูกเลี้ยงแขกด้วยไข่ดาวเหรอ มาเร็ว มาเร็วค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะหาจานใส่ อ้าว ไข่ดาวเรียบร้อยแล้วหนูเก็บไข่ดาวเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปทำมีตู้อบด้วยนะ เนี่ยมีตู้อบด้วยนะลูก ฮะ
สเต็กไงสเต็ก
โอ้ยอันนี้สเต็กอ่ะเดี๋ยวแม่จะทำสเต็กเร็วลูกมา คุณแม่จะทำสเต็กมาเอานี้ใส่กระทะก่อนค่ะมา เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวอันเนี้ยคุณแม่จะทำสเต็กนี่เห็นไหม
เบาเบาเบา
เป่าก่อนเป่าก่อนนี่ตู้อบอยู่ตรงนี้ค่ะลูกนี่ตู้อบเดี๋ยวคุณแม่ยังไม่ได้ใส่วัตถุดิบเลยเดี๋ยวคุณแม่ใส่วัตถุดิบก่อนนะคะทางนี้ค่ะ
เอา
เดี๋ยวคุณแม่ใส่วัตถุดิบก่อนนะ
คุณแม่ใส่ผักก่อนลูกใส่แม่ใส่ผักก่อน
คุณแม่ใส่ผักก่อนนะคะ
ต้องใส่ผัก
ไม่ใช่พอไม่ได้ ออกก่อน
เอาเมนูละ
โอบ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 
อบเลยอบเลย
อบกี่นาทีคะ10 นาที
รอ10 นาทีไปเดี๋ยวไปทำอย่างอื่น
อ่า อ่า
ไปเร็วลูกไป
เราไปทำสลัดกันเลย แม่ทำสลัด
เดี๋ยวคุณแม่จะพามาทำสลัดนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะพามาทำสลัดนะคะ
สลัดมีอะไรบ้าง
ถูกแก้ว
ยังไม่ถึง10 นาทีเลยลูก โอ้โหสุกแล้ว
สุกแล้ว
แป๊บเดียวสุกแล้ว
สุกแล้วแม่งงเลยเดี๋ยว คุณแม่งงเลยเดี๋ยวคุณแม่จะพาหนูมาทำสลัดนะคะ คุณลูกคะ เดี๋ยวคุณแม่พาหนูมาทำสลัดผักนะ นี่แม่ผสมสลัดผักไว้แล้ว เรียบร้อย เร็ว อันนี้ คุณแม่จะพาน้องพีชมาทำสลัดผักนะคะ นี่ ใส่ได้ครบทุกอย่างเลยทุกเมนูสลัดผักแล้วก็จะมีเราจะใส่มะยมเข้าไปด้วยนะมะยมก็เป็นสลัดได้แล้วก็อันนี้เชอรี่ นะคะ แล้วก็ผัก ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยคุณแม่จะพามาทำสลัดผักอันนี้ก็เป็นผักกอบแก้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่เด็ดก่อนเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวถ้าใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะเดี๋ยวคุณแม่
ใส่จานก่อนใส่จานก่อนโอ้โหหกมาแล้ว
มา โอ้ยหกมาเลยหกมาเลยอ่ะคุณแม่ อันนี้ก็จะได้เป็นสลัดผัก เมนูสลัดผักนะคะ เมนูสลัดผัก แบไว้ก่อนแบไว้ก่อน สลัดมะยม <laughs> สลัดมะยมนะคะ
กินไหม
โอ้น่ากินมากเลย สลัดมะยม
กินมากเลย
สลัดมะยม สลัดเชอรี่ เดี๋ยว น้องพีชปอกถั่วให้คุณแม่หน่อยค่ะ ปอกถั่วให้คุณแม่หน่อย เร็ว ปอกถั่วให้คุณแม่หน่อยนะคะ
อบก่อน
อุ้ยสเต็กมันอบไปแล้วอะค่ะลูก
โอ้อะไรอีก
อบอะไรอีก อ้าว อ้าว <laughs> สเต็กเรียบร้อยแล้วค่ะลูก เดี๋ยวเราต้องมาจัดจานสเต็กกันนะคะ
เดี๋ยวน้ำหกลูก
เดี๋ยวน้ำหกนะคะ ปึ๊บ เป็นเมนูไหน เมนูไหนอีก เมนูไหนอีก เดี๋ยวปอกบรอกโคลีให้แม่หน่อยค่ะ น้องพีชปอกบรอกโคลีให้คุณแม่หน่อยเร็ว เร็วนะคะ ปอกบรอกโคลีให้คุณแม่หน่อย เดี๋ยวเมนูต่อไป เมนูต่อไป
บอกไปได้
ปอกไม่ได้ปอกได้แล้ว เมนูต่อไปก็จะเป็น ปลาราดพริก เดี๋ยวคุณแม่ทำปลาราดพริกนะคะ เดี๋ยวแม่ต้องทำปลาก่อนฮะ เดี๋ยวคุณแม่จะทำปลาราดพริกนะคะ เดี๋ยวต้องล้างปลาก่อน เดี๋ยวค่ะลูก <laughs> เดี๋ยวให้คุณแม่ล้างปลาก่อน เอายังไง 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 สเต็กเสร็จหรือยัง เสร็จ
โอ้ลืมไปแล้วมั้งเนี่ยสเต็ก
มา
สุดแก้ว
เสร็จแล้ว มาใส่จาน มาใส่จานกับคุณแม่ มาใส่จาน มาใส่จานนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เอาจานให้ อันนี้เราจานเป็นวัตถุดิบ
ใส่จานอยู่นี่
จานอยู่นี่ โอเค โอเคนะคะ จานอยู่นี่ มา เดี๋ยวเรามาจัดหน้าสเต็กกันว่าเราจะใส่ผักอะไรบ้าง
เอา
นี่ เราต้องใส่ซอสนะคะ ที่ใส่ซอส เดี๋ยวคุณแม่เปิดก่อน อ๋อ ใส่ซอสก่อน พี่ใส่ซอสก่อนค่ะลูก ใส่ซอสก่อน เดี๋ยวคุณแม่จะจัดหน้าสเต็กนะ อันนี้เขาก็จะมีผัก ที่ทานกับสเต็ก
เสียงหมา ชิว
<laughs> อันนี้ใส่ลูกอ่ะ อันนี้ใส่นะคะ
ใส่ช้อน
ใส่ซอสเลย ใส่ซอส แล้วเราจะมีผักจัดด้านข้างๆของจานนะคะ อันนี้มะเขือเทศค่ะ มีมะเขือเทศด้วย พามสวยจังเลย เดี๋ยวคุณแม่ใส่โกน
ใส่ก่อน
<laughs> อ่ะ อ่ะ อ่ะคุณแม่กินหมดแล้วเดี๋ยว คุณแม่กินหมดแล้ว อ่ะ
เอา ใช้ที่ก่อน
อบอีกแล้ว ไม่ใช่เตาเลย
อุ้ยใช้เตาเปลืองมากเลยอ่ะน้องพีช น้องพีชใช้ทำอย่างอื่นมั่ง
คุณพ่ออยากกินผัดไทย
คุณพ่ออยากกินผัดไทยมานี่เลยเดี๋ยวคุณแม่จะทำ
ทำผัดไทยให้หน่อย
ทางนี้
เออล้างมือล้างมือล้างมือล้าง
ล้างมืออ่ะล้างมือก่อนล้างมือก่อนอ่ะล้างมือล้างมืออ่ะ
แค่นี้
เออ <laughs>
โอ้ยคุณแม่ไม่มีกระทะเดี๋ยวคุณแม่หากระทะมาผัดไทยก่อนเดี๋ยวคุณแม่ผัดไทยให้คุณพ่อกินก่อน เร็ว อ่ะ อ่ะสเต็กออกมาใส่ไหน
ใช้ด้านใช้ด้าน
อ่ะจานใส่จานนี่อ่ะอันนี้ ปุ๊บ มาคุณแม่จะผัดไทยเอา กระทะวางลูกใส่น้ำมันเดี๋ยวคุณแม่ใส่น้ำมัน เอากระทะใส่ นี่นะคะ อ่ะ เอาน้ำมันมาใส่ให้แม่หน่อยเอาน้ำมันมาใส่ให้แม่หน่อย น้ำมันนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะผัดไทย ก่อนนะคะ คุณแม่จะผัดไทยนะคะ เส้นผัดไทย เส้นผัดไทย เส้นผัดไทยอุ้ยอย่าเพิ่งค่ะคุณลูกหรือแม่คนอยู่แม่คนอยู่มันร้อนอยู่นะคะ ร้อนอยู่ค่ะ
เอ็มเอาช้อน
นี่ค่ะใช้นี้ค่ะลูกใช้นี้ผัด ผัดช่วยคุณแม่ทำ นะคะ ใส่กุ้งแห้งหน่อยใส่กุ้งแห้งใส่กุ้งแห้งจะเสร็จแล้วเร็วเขย่าเขย่าหน่อยเขย่าเขย่าหน่อยเร็ว อ่ะ
ขอช่วยหน่อย
ขอช่วยหน่อยได้ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
โอ้โห
ใส่กุ้งแห้งหูน่ากินจังเลย
น่ากินจังเลย ใส่ซอสด้วยใส่ซอสด้วยใส่ซอสด้วย
ใส่ซอสใส่ซอส <laughs> ใส่ซอสใส่ซอสนิดนึงใส่น้ำป้ลาใส่น้ำปลา
โอ เอาใส่น้ำปลา
ใส่ส้ม
เออ
<laughs> ใส่ส้มอ่ะ
เออ
โอเคโอเค
โอ้น้ำส้มหรือเปล่า
น้ำส้มไหมน้ำส้มไหม
น้ำส้มน้ำส้ม
อ่ะโอเคเทเลยค่ะอุ้ยเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วนะคะ
เก็บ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 เอาใส่อีกใส่อีกใส่อีก
โอเค ใส่อะไรอีกใส่อะไรอีก ใส่อะไรอีก อ่ะโอเคอ่ะเขย่าหน่อยเขย่าหน่อยเร็วโอเคมาใส่จานใส่จานเลยค่ะลูก ใส่จานจานอยู่นี่ค่ะ
ไม่ใส่กัน
อ้าวเมนูฉันรวมอ่ะไม่เป็นไรอ่ะมานี่เลย เมนูต่อไปทำอะไรดีคะ เดี๋ยวก่อนนะคะพี่ซาร่ารอก่อนนะคะ
อะไร
มา
น้ำแป้งจะทำเค้กไหม
คุณแม่จะทำเค้กดีไหม
เออเค้กบราวนี่มันแป้งกับช็อกโกแลตเนาะ
เดี๋ยวแม่จะทำเค้กบราวนี่ เอาไหม เค้กบราวนี่อยู่ไหนเค้กบราวนี่ เดี๋ยวเมนูคาวแล้วก็ต้องมีหวานเดียวลูกเร็วอ่ะเมนูคาวก็ต้องมีหวาน ไหนไหน ไหน ไหนเค้กอยู่ไหนลูกเค้กอยู่ไหน เค้กอยู่ไหน ต้มยำไก่แล้วนะ ให้ทำต้มยำไก่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวคุณแม่อันนี้น้ำสะอาดนะคะ
น้ำออก
โอเคออกมาแล้วนี่ไงมีน้ำด้วย แม่ก็ใช้มือหยิบเลย อันนี้จะเป็นใบมะขามอ่อน <laughs> แล้วก็
โอ้ต้มยำมันมะขามอ่อน
ใบมะขามอ่อนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
เห็ด
เห็ด แล้วก็อันนี้จะเป็น
โอ๊ย
อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะใส่เข้าไปนะคะเพราะว่าเราจะทำต้มยำ ไก่ใบมะขามอ่อน
เอาแล้วไก่อยู่ไหนนะ
ไก่อยู่นี่ค่ะต้มยำไก่
โอ้โห น้ำไม่ท่วมเลย
น้ำมันไม่ท่วมเดี๋ยวใส่เข้าไปใหม่ใส่เข้าไปใหม่เลยลูกใส่เข้าไปใหม่ใส่เข้าไปใหม่เดี๋ยวคุณแม่
เอา
เอาน้ำใส่เข้าไปอีกค่ะคุณแม่เอาน้ำใส่เข้าไปอีกนะคะ อันเนี้ยน้ำเราเป็นน้ำกรองอย่างดี <laughs> ต้องดู โอเคโอเคโอเคสนุกสนุกใหญ่เอานี่เดี๋ยวพอแล้วนี่น้ำเต็มเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เอาขอ เอา
น้องพี่จะช่วยอ่ะ
น้องพี่อยากช่วยอ่ะต้มยำไก่ใบมะขามอ่อนเร็ว อ่ะคุณแม่ใส่เข้าไปอีก อ่ะอันนี้มะเขือเทศใส่เข้าไปลูกๆอ่ะ ใส่มะเขือเทศหนึ่งลูก อ่ะน้องพีชเร็วยก คนคนคนแล้วยกเอาขึ้น
เอาขึ้นเตาแล้วลูกเอาฝาปิดด้วยเอาฝาปิดด้วยเออ
เตาเลยลูกฝาปิดด้วย ฝาปิดเลย
เก่งมากลูก
อ่ะปิดสิคะลูก
ปิดได้แค่นั้นแหละลูก
อ่ะเร็ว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 ปิดได้แค่นี้ปุ๊บ ไป เร็ว โอ้โห แขกจะได้กินไหมเนี่ย อ่ะยกวางหนูวางก่อน หนูวางก่อน อ่ะ <laughs> อ่ะยกค่อยๆยกไปยกไว้เตาแก๊ส ยกไว้เตาแก๊สค่ะลูก อ่ะเร็ว วางเป็นเตาแก๊สไม่มันอบไม่ได้ค่ะลูกมันอบไม่ได้ค่ะ อันนี้เราต้อง
ต้มยำ ต้องต้มลูก
ต้มยำอ่ะหมุนแก๊สเปิดแก๊สก่อน อ่ะไฟแรงไว้
อ่า
ปุ๊บ
อ่า
อ่ะหนู
อ่า เปิดฝาคนเป็นระยะระยะนะคะ
คนเป็นระยะระยะนะคะ
เออ
ตาบอกนะ
ดูว่าสุกยัง อ่า โอ้โหต้มยำ
ต้มยำของน้องพีช
อืม
สูตรน้องพีชนะคะต้มยำสูตรน้องพีช อ่ะเอาอะไรใส่เข้าไปอีกอ่ะปิดฝา
ปิดฝาเออได้สุกไวๆ
สุกไวๆ เมนูต่อไปหนูทำอะไรลูกหนูทำอะไร อ่ะเมนูต่อไปทำไง
ผัดอะไรดีลูกผัดผักไหม
ผัดผักรวม
ผัดผักรวมมิตร
ผัดผักรวมมิตร น้องพีชมีอีกเตาหนึ่งผัดผักรวมมิตร
ต่อไปผัดผักรวมมิตรนะ
ผัดผักรวมมิตรใส่เข้าไปเลย อ่ะมีแต่ผักมีแต่ผัก มีแต่ผัก ใส่ผงไปหน่อยใส่เลยเทเลยลูก มีอะไรบ้างน้ำปลาใส่น้ำปลา ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่แล้วก็ คนๆเอาขึ้นกระทะเลยค่ะลูกขึ้น วางก่อนวางมือก่อน วางมือก่อน มายกมาไว้ที่เตาแก๊สมาผัดที่เตาแก๊สค่ะลูก โอ้ มาผัดที่เตาแก๊สก่อน
ฝา
เป็นฝา หนูต้องเอาอันนี้ตะหลิวผัดลูก ผัดผักเขาต้องใช้ตะหลิวผัดนะคะเอามา
คนเลย
คนเลยคนเลย
คน ชิมยังชิมดูก่อนดิ
ชิมดูก่อนดิว่าเป็นไง
ใช้ได้ยัง
รสชาติเป็นไง
ปิดฝา
ปิดฝาต้มยำก่อนสิ
ปิดฝาต้มยำ
ใส่จาน <laughs> สุกแล้วต้มยำสุกแล้ว
ต้มยำสุกแล้วโอเค
โอ้ยจานหลวม
จานโอเคจานคุณแม่เอาเลยลูกเอาเลย เอาเลยค่ะ โอเคโอเคจาน ใส่จานแล้วยังไงต่อแล้วเมนูต่อไปทำอะไร ทำอะไรคะ เมนูปลาหนูจะทำอะไรคะปลาหนูจะทำอะไรกับปลาดี เมนูปลา
ทำปลา
เมนูปลาหนูทำไงกับปลาดี
มานึ่ง
ปลานึ่งปลานึ่ง ปลานึ่งเดี๋ยวคุณแม่จะแนะนำหนูทำปลานึ่งนะคะ คุณแม่จะแนะนำหนูทำปลานึ่งนะคะ คุณแม่จะแนะนำทำปลานึ่ง
เอ้ย
เมนูต่อไป ปลานึ่งนะคะ เร็ว เร็วน้องพีชเอาอะไรมาทำต่อดี สนุกใหญ่เลยเด็กน้อยของแม่ มาเมนูต่อไป ปลานึ่ง ปลานึ่ง วางลงน้องพีชหยิบวัตถุดิบใส่เข้าไปหน่อยลูก ใส่เข้าไปหน่อยหยิบวัตถุดิบใส่เข้าไปหน่อย อันนี้ก็จะเป็น วัตถุดิบที่ใส่ปลานึ่งนะคะ
อะไร
มะยม
อะไร
<laughs> มะยม <laughs> ใส่เข้าไป อันนี้คือ
ไม่ยอมเต็มเด้น่ะ น้ำไม่ยอม
เราใส่เข้าไปเดี๋ยวคุณแม่จะใส่ วัตถุดิบลงไปนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ปลานึ่งก็จะมีผักต่างๆที่เราจะใส่เข้าไปนะคะปรุงด้วยค่ะปรุงด้วยนะคะ ใส่ให้มันเค็มๆหน่อยเดี๋ยวเราจะนึ่งเข้าไปนะใส่เข้าไป
ช่อง
ใส่ส้มก่อนใส่ซีอิ๊วขาว โอ้โห บีบบีบโอ้โห บีบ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  บีบ ฝาปิด เข้าเตาอบค่ะเข้าเตาอบเข้าเตาอบ เข้าเตาอบ
อันนี้ค่ะ
ปิดเลยลูก ใส่กระทะใส่กระทะก่อน ใส่กระทะนะคะใส่กระทะนะคะ ใส่กระทะนะคะอ่ะค่อยๆค่อยๆลุกขึ้นวางเลยค่ะลูก ลุกขึ้นวางเลย อ่ะวางเลยค่ะลูก วางเลยอ่ะอบ ฝา <laughs> ใส่เข้าไป
ฝาปิด
ฝาปิด ฝาปิดนะคะ วันนี้น้องพีชทำกี่เมนูเนี่ย แขกที่นั่งรอยังไม่ได้กินเลยลูก ทำกี่เมนู เมนูต่อไปเมนูอะไรเมนูต่อไปเมนูอะไรดีคะ อุ้ยเลี้ยงแต่ไข่ดาวแขกอะลูก ไข่ดาวอีกแล้ว ทำเลย ยังไงยังไงยังไง ทอดไข่ก่อนทอดไข่ก่อนทอดไข่ก่อนลูก สุกแล้วเหรออันนี้สุกแล้วเหรอลูก สุกแล้วก็เอามาใส่จาน สุกแล้วมาใส่จานลูก ยังไงดีคะ โอ้โหปลามันสุกแล้วค่ะลูกสุกแล้ว ไหนดูสิลองดมดูสิลองดมดูสิ ลองดมดูสิลองชิมดิชิมดิรสชาติเป็นไง เป็นไงคะรสชาติดีไหม รสชาติดีไหมอร่อยไหมอร่อยเดี๋ยวคุณแม่ให้ชิม โอ้โหอร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง อ๋อเดี๋ยวคุณแม่เปิดแมสกัน อร่อยจังเลยอ่ะหูน้องพีชทำกับข้าวอร่อยจัง ยังไง
ปิดฝาก่อน
<laughs> ปิดฝาก่อนปลาเละแน่ๆคันนี้ปลาเละแน่ๆ วันนี้ทำได้หลายเมนูเลย วันนี้ทำได้หลายเมนูเลยเดี๋ยวต้องพอเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างจานนะคะลูก วันนี้คุณแม่กับน้องพีชนะคะ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องพีช
ชื่อแก้ว
ทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะคะเสร็จแล้ว ไปมาเนี่ย โอเค บ๊ายบาย